นั่นน่ะสิอ๋อ
ซึ่งทุกคนเป็นหมด
ว้าย
เอามามาเราจะแบ่งก่อนนะสามสองหนึ่งอ่ะอวยพรคอลเลกชันนี้นิดนึงคุณมิวขาเป็นยังไงบ้าง
งั้นแปลว่าเราจะเป็นโอเค ค่ะ ก็สำหรับพิพัชระนะคะคอลเลกชันนี้นะคะ Aqua R Us นะคะก็เป็นคอลเลกชันที่คุณเพชรนะคะดีไซเนอร์นะคะได้นำพวกแหอวน
เออ เออ
มาทำเป็นเนี่ยเป็นพวกแบบเกล็ดๆอันเนี้ยค่ะก็เป็นเป็นเป็นการ
ค่ะอืม
เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเป็นนวัตกรรมใหม่ของของแบรนด์เขาอะเนาะในการปกติเขาจะทำจากฝาขวดพลาสติกใช่ไหมคะแต่นี้ก็เขาก็เห็นมองเห็นถึงแบบว่าแหอวนที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วแล้วพวกนี้มันเป็นเหมือนเป็น พี วี ซี มันน่าจะสามารถเอามาทำอะไรกับแบรนด์เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองเห็นถึงตรงนี้เขาก็เลยได้นำมา
อืม
พัฒนาเป็นคอลเลกชันนี้ขึ้นมาค่ะ
ส่วนตัวเราชอบอะไรในแบรนด์พี่พัชราบ้างคะ
อ๋อ จริงๆแล้วมิวเพิ่งเคยได้ใส่ชุดพิพัชระ
อืม
ครั้งแรกนะที่เป็นแบบคอลเลกชันแบบเป็นแบบอันเนี้ยรู้สึกโอ้มันสวยแฮะแล้วมันแบบมันเหมือน
เออ
ทุกชุดนะคะเขาต้อง fitting เพื่อให้มันเข้ากับคนคนนั้นเลย
บอดี้อืม
แล้วด้วยแบบความที่มันเหมือนต่อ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 กันนะมันก็จะพอดีล็อกกับ
อ่าเสื้อทรง
เอ่อ silhouette เราใช่ค่ะ
เออ
ซึ่งคุณแม่ก็ชอบเลย
คือต้องไป fitting แล้วก็ปรับปรับ จะเอาตรงนี้ขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเหมือนต่อแบบเหมือนต่อจิ๊กซอว์อย่างเงี้ย
เออ
เออมันสนุกดีแฮะ
ลำบากไหมใส่ชุดยากไหมพี่มิว
สำหรับ ไม่ยากตอนแรกมันก็เอ๊ะแล้วมันจะใส่ที่บ้านเองยังไงคะ
อืม เอ
<laughs> มันก็สงสัยใช่ไหมเพราะมันจะต้องเหมือนแบบต่อ
อ อืม
แต่ว่ามันใส่ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าเขาก็เขาก็คิดมาแล้วมันจะต้องแบบมีตะขอให้เราใส่เองที่บ้านได้
อ่า
ซึ่งง่ายแล้วก็ชอบ
อืม
ด้วย
ใส่สบายใช่ไหม
เย็นสบาย
เย็นสบายใช่
หลายๆคนเออหลายๆคนถามว่าแบบใส่สบายใช่ไหมมิว
ใส่สบายค่ะเพราะว่าโปร่งๆดี
เออ
เหมือนใส่แหอวนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ฝากฝากคนที่แบบ
ค่ะก็ฝากฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะของพิพัชรานะคะ
แฟนทั้งหลาย
Aqua R Us ค่ะ
อ่าอ่ะมาที่เรื่องของเราบ้าง
มาที่ของเราบ้าง
ใช่
สาว
แม่สาวเราข่าวดีแล้ว
ทองแมท
คุณแมทคุณแมท่
อ๋อใช พี่แมทใช่ค่ะก็เออ จริงๆแอบเป็นคนแบบแรกๆเลยแหละที่ได้รับรู้ใช่เพราะว่าพี่แมทเขาก็
อืม
เขาก็มีเพื่อนที่มีลูกน้อยนะคะก็
อืม
อ่านนึกถึงเราขึ้นมาก็เลยแบบแบบโทรมาระบาย
อ่า
มาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยแหละว่าแบบจะทำยังไงดี
คือมันเป็น plan ของแมทเขาอยู่แล้วด้วยไหมคะมิวอืม
อืม ใช่ใช่ใช่พี่แมทเป็นคนรักเด็กมากค่ะแล้วก็ก็เป็นแผนของเขาอยู่แล้วแหละ
เออ คือ
ตอนตอนที่เขาโทรมา
ว่าเขาตั้ง
อืม
ปรึกษาเขาปรึกษาเรื่องอะไรเอออยาก
เรื่องอะไรเรื่องภาวะอารมณ์หรืออะไร
ภาวะอารมณ์หรือว่าแบบอยากมีลูกต้องทำยังไงอะไรแบบนี้
เออ เขาก็เหมือนเขาตื่นเต้นมากๆอะค่ะกับกับสิ่งใหม่อันนี้แล้วก็เขาก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงไม่รู้จะบอกคนรอบข้างแบบกับ
ครอบครัว
เออกับครอบครัวรู้อยู่แล้วแหละ
อืม
เอ่อ
เนาะกับหมายถึงว่าแบบกับ
เพื่อนฝูง
กับเอ่อเพื่อนๆกับทุกคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโทรมาปรึกษา
อืม อืม
หรือว่าเรื่องของแบบเออเขาก็จะมีเรื่อง แพ้ท้องอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยก็เดี๋ยวลองไปถามเขาดู
เออ
ซึ่งเขาก็โทรมาถามเราว่าเราเคยมีมี
อาการแบบนี้ไหม
แพ้ท้องไหม
การแบบนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไง
จริงๆเรื่อง เรื่องที่แมทเขา concern สุดกับการตั้งครรภ์ครั้งเนี้ยเขาเขามีอะไรบ้างที่เขาแบบ concern มากๆต้องคุยกับเราตลอด
เขาดูไม่ได้ concern อะไรนะ
เออ
เขาไม่ได้ concern อะไรนะไม่ว่าเขาน่าจะแค่ตื่นเต้นกับ
ครั้งแรก
กับ ใช่กับสิ่งที่อยู่ในท้องเขามากกว่าแต่ตอนนี้เขาเขาแข็งแรงเยอะนะเห็นออกกำลังกายอะไรแบบ
อืม เออ อืม
ใช่
ก็อย่างคุณแม่แมทส่งภาพคือ
อืม
ค่ะ
แพ้ท้องหนักเลยเหมือนกันภาวะอารมณ์ก็คือแบบ
ใช่
สวิง
ใช่ค่ะเขาก็เหมือนเหมือน เขาแพ้หนักอะค่ะช่วงแรกเหมือนน่าจะแบบว่าออกจากบ้านไม่ค่อยไหวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีมีแนะนำอะไรไปไหมคะมิว
อย่างเรื่องเออมีแนะนำยังไงบ้าง
มิวตอนนั้นมิวไม่แพ้ท้องเนี่ยตอนนั้นมิวก็ถือว่าโชคดีที่เราไม่ได้ไม่ได้แพ้ท้องแต่สำหรับพี่แมทก็
อืม
มิวก็ ก็มันมันก็โอ้มันจะแนะนำไงแต่มันแพ้ท้องมันก็คงแบบได้แค่แบบพักผ่อน
ให้กำลังใจ
เออ
ให้กำลังใจอยู่บ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ฝ้าผู้ชายเออฝ้าผู้หญิงปรึกษากันแล้วผู้ชายเขามีปรึกษากันไหมคะ
อ๋อไม่ไม่มีไม่มี
ว่าจะเป็นว่าที่พ่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
อืมมีส่งอะไรไปบำรุงเพื่อนไหมคะ
ยังเลยค่ะเราก็ไม่ไม่กล้าส่งนะก็คิดว่ามันก็น่าจะแบบกินวิตามินที่คุณหมอเขาแนะนำน่าจะดีกว่าใช่ค่ะในช่วง
คุณหมอแนะนำ เออ
อันนี้เราก็อย่างความตื่นเต้นนะคะ
แรกๆ
แบบเพื่อนตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคะ
เพื่อนตื่นเต้นมากเราก็ตื่นเต้นมาก
อ่า
อืม
มาเพื่อนนี่หมายถึงเราหรือว่าหมายถึงพี่แมท
ออกมาถึง ทั้งสองคน
หมายถึงตัว
เราใช่ใช่ตื่นเต้นมากตอนแรกพี่แมทเขา ไลน์มาก่อนมั้งคะ
อืม
ใช่เขาเท็กซ์มาหามาก่อนก็เลยโทรไปเลยเพราะว่าเห็นแล้วแบบ
เออ
ขอขอขอโทษหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามิวมิวรู้มาสักแบบรู้ว่าเขาแบบมีการแบบอยากจะมีแบบมา
เออ อืม
พยายามคือเรารู้ตั้งแต่ขั้นตอนความพยายามของเขาใช่ไหมแต่เรา
อืม ใช่ใช่ก็เลยเหมือนแบบแอบเชียร์ว่าอยากให้มาเร็วๆแบบเขาจะได้แบบสมหวังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ค่ะ
เพื่อนเพื่อน เตรียมของรับขวัญหรือยัง
อืม
แม่แม่แก๊งเฟอร์บี้
ตัวมิวเองอ่ะ ยังเลย
ยัง
<laughs> แต่มิวยังเลยเพราะว่า เพราะว่ามันน่าจะอีกอีกสักพักค่ะเราก็เราก็ยังไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงด้วยใช่ค่ะก็ยังไม่ยังไม่รู้เลย
อืม อ่าจะมี จะมี baby shower อะไรกันไหมคะ
คิดว่าน่าจะต้องนะถ้าถ้าพี่แมทเขาไหว
อืม
ใช่ก็ต้องรอดูแบบสถานการณ์คุณแม่อีกทีเพราะคุณแม่ก็ไม่รู้คุณแม่แบบตอนนั้นอาจจะแพ้อาจจะหายแพ้ท้องแล้วก็อาจจะโอเคอะไรเงี้ย
เออ ไม่รู้ว่าคุณแม่เขาจะเหนื่อยหรือเปล่าอะไร
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใด
จนจนแม็กเขาบอกเหมือนว่าอยากได้ลูกผู้หญิงลูกผู้ชายคือได้คุยกันเรื่องนี้ไหมคะ
เหมือนน่าจะคุยนะแต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
ๆอืม
เราต้องลองไปถามเขาดู <laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขามีบอกแบบเฉลยหรือเปล่าโอ้
อืม
อย่างเรามีทายๆนะคะบอกว่าหลายคนจะบอกว่าแบบแพ้แบบ
ทายเพศ
อืม
นั้นแบบนี้อะไรเงี้ยจะบอกว่าลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
อืม มิวไม่มิวตัวเองมิวไม่ได้ทายอ่ะเพราะว่า เพราะว่าทายทีไรก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เออใช่ก็เลยแบบว่าไม่ได้ทายค่ะ
อืม
เพราะบางคนต้องดูจากคุณแม่ค่ะว่าแบบเอ้ยเป็นลักษณะเป็นแบบนี้จะมีน้องเป็นผู้ชายผู้หญิง
ใช่คือเขาก็จะบอกว่าท้อง ท้องแหลมท้องกลมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ด้วยตัวมิวเองอะมิวยังดูไม่ออกเลยแบบหมายถึงว่าเรามองท้องตัวเองตอนเราผู้ชายกับผู้หญิงอะค่ะ
อืม
เราก็ ดูไม่ออกว่ามันมันกลมยังไงมันแหลมยังไง
เออ
เออเรา แล้วก็ส่วนตัวมิวเองท้องแรกกับท้องสองก็คล้ายกันมากค่ะ
ใครก็
เออ
ก็เดาไม่ออกเหมือนกัน
ใช่ ใช่แบบบางคนบอกว่าเอ่อถ้าผู้ชายจะแบบหน้าแบบมีสิวหรืออะไรเงี้ย
เออ
ของมิวก็ไม่มีมันมันก็เลยแบบ
แสดง
ไม่รู้
อาจจะแล้วแต่ฮอร์โมนอาจจะอะไรของแต่ละคนอะไรเงี้ยใช่
ว่าไม่ใช่ ใช้ไม่ได้กับทุกคน
เออทฤษฎีใช้ได้ใช้ได้ไม่หมดเนาะ
ใช่หมดใช่เออเพราะว่าตัวเมย์มันก็คล้ายกันมากเลยสองคนแบบหาข้อแตกต่างไม่ได้อะก็เลยว่า
ใช้ได้ไม่เหมือนกัน
ไม่สามารถ
อัปเดตลูกๆเราบ้างครับพี่มิวตอนนี้เป็นไงบ้าง
อัปเดตลูกๆเราบ้างเหรอคะก็ ตอนนี้ก็ ก็เสมือนเลี้ยงลูกแฝด เพราะว่าหน้าเหมือนกันเหลือเกิน
แยกยากเลยเหรอพี่มิวตอนนี้
ก็ไม่คือบางทีเรามองเขาเล่นกันเองอ่ะมันก็เป็นเฟรมที่แบบอืม
ใกล้ๆเออ
หน้าเหมือนกันมากเลยแล้วก็เออมองแล้วมันก็เพลินดีค่ะเหมือนเสมือนเลี้ยงลูกแฝดเลย
อืม เออ
หน้าเหมือนกันแบบ
อืม
หน้าแบบเหมือนกันจริงๆอ่ะเออเรามองแล้วเราขำค่ะ
แล้วอุปนิสัยอะไรเหมือนกันไหม
วันนี้ใส่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ
เออ
ถ้า ถ้าคนโตมารินใช่ไหมคะก็จะมีความมีความเจ้หน่อยมีความแบบ
อ่า
อ่าเจเจ
ลุยลุยซ่าซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
ส่วนส่วนเอ่อมาคินเขาก็จะ เขาจะเป็นแบบเป็นหนุ่มแบบสวีท
อ่
อืม
เอ่อเป็นแบบว่า
า
เป็นแบบว่า เรียบร้อย
อบอุ่นเหรอ
อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบมาอ้อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อันนี้เหมือนคุณพ่อไหมคะ
อะไรนะคะ
เหมือนคุณพ่อไหมความ
เหมือนคุณพ่อไหม
เออมันว่าเขาใจดีเขาใจดีเหมือนคุณพ่อเมลแอบรู้สึกนะว่าเขามีความแบบใจดีนุ่มๆนิ่งๆเหมือนเหมือนคุณพ่อเขา
สวีทความ ละมุน
อ่า
อืม
เอาสุเจมารินก็คือเหมือนคุณแม่อย่างนี้ป่ะ
เจมารินก็เออ <laughs> ตอนนี้เราก็จะรู้สึกว่ามารินก็มีความแบบกวนๆเหมือนพ่อเขา
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นความเป็นหัวโจกเหมือนแม่
แม่ก็ไม่หัวโจกนะ
น้องๆมีพูดแบบบ่นอยากให้มีน้องอีกไหมคะ
อ๋อมารินบอกว่ามารินเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
มารินหรือแม่
มาริน แม่ด้วยค่ะแม่ด้วย
เออ
แล้วคือน่าจะขอบคุณ
อืม
พอแล้วใช่ไหม
น่าจะ คิดว่านะคะคือ คือถ้าถามถ้าถามคุณเซนเขาก็เขาเขาสามารถมีได้อีกอะไร
อืม
เพราะว่าเขาผู้ชายเนาะคงแบบอยากมีมันก็บ้านมันก็จะแบบว่า
อืมอืม คือคืน
สนุกสนานคึกครื้นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามเราเราก็เราว่ามันก็ลงตัวแหละสองคน
อืม
นอกจากว่า แบบลูกโตไปแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ
อ่า
เหงาและว่างเออ
เออรู้สึกแบบเออคิดถึงเบบี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็ค่อยเป็นแบบ ใช่ค่ะเป็น
แต่แต่ตอนนี้คือการใช้ชีวิตเป็นคุณแม่คือชินไปแล้ว
ตอนนี้ชินแล้วค่ะตอนนี้ก็ อืมก็ชินแล้วนะช่วงแรกๆก็ช่วงแรกๆก็ ก็จัดการชีวิตงงเหมือนกันค่ะเพราะว่ามีสองคน
อืม
คนโตก็ต้องการมากเหลือเกินคนเล็กก็ต้องการ
อืม
ก็จะแล้วก็ส่วนชีวิตตัวเองเราก็ต้องการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ช่วงแรกก็จะแบบยังจัดการไม่ค่อยได้แบบว่าหัวหมุนแต่ตอนนี้ก็โอเคละใช่ค่ะ
เออ โอเคค่ะ
เพราะว่าก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังสวีทเห็นลงรูปลงอะไรแบบว่า
อ๋อใช่ก็เพิ่งได้ไปทริปด้วยกันสองคนแอบหนีลูกไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นทริปที่แบบ
อ่า
พักผ่อนเต็มที่เลยอะตื่นกี่โมงก็ก็แล้วแต่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็หกโมงครึ่งก็เปิดไฟเปิดม่านลูกเข้ามาเปิดไฟเปิดม่านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมปลุกเรา
มาปลุกปลุกแบบโหดมากทุกเช้าคือโดนปลุกแบบโหดมากเลยค่ะ
ปกติพ่อแม่ปลุกลูกนี่เป็นลูกปลุกพ่อแม่
ใช่ใช่
มิติใหม่
มิติใหม่ใช่ค่ะลูกบ้านเรานี่แบบ
โอเคจ้าโอเคขอบคุณค่ะพี่มิวจ้าอินเสิร์ตจ้า
ลูกเปิดไฟเปิดม่าน
<laughs>